เอาอันนี้ขั้นแม่นเหรียญเอ้ยเหรียญเบาซ้ำนี่สากอนนอละไนเดี๋ยวนี้นั่นละมารถแล่นนั่นเดินด้วนไหลสักขยายเข้ามาหน้าเข้ามังหัวจนมึนทั้งบนทางพื้นทั้งบนท่านพื้นยืนยันหันหลวงมีนั่นเหลวนี่ทั้งหลวงก่อสร้างทางควงหลวงถึงหนตั้งไก่แหลมเบิงเดินตันหลอดท่านใจเห็นเต็มใบป่านลมงะละงมงี้งองก่อนที่สองฟังป่าคาลานาบ้านบอนนวลเอ่ยน้องเอ่ยสายนันนาอุดรชิงยิงหลบไฟวิ่งเลียนหันสายอุดรด้วนดันออกจากผ้าขี้สถานีน้องกว่ามาไว้ล่างตั้งแข่งน้องแซงทางหน้าน้องเสดาบันตลาดพ่อพันนั่นละประดินละสิขาดพูดปัดลัดลิ้วลิ้วล้วนดวนไก่บ้านปอกแบกแงกง่ายไก่แวและเหลียวบ้านปากเพี้ยวน้องกว่ามาแกงคอยลอยหรือว่าเห็นลิ้วลิ้วหลบล้อมตีวินลวงพันหินลับทับกวงหมวกเล็กหมวกลอยลอยตังฟังทางมีนั่นเหลียวละมาลุบลันมางบาบปั๊มแบมบาบทางงอทางขับแงกเงี้ยวงอเงี้ยวมีทางกดทางเดียวประเดียวถึงปังโสกันกลางโคกผ่านแล้วเสด็จปากซองสองข้างแต่เขาจับมันโกงล่วงเท่าจันคือข้อขรันเลี้ยวพ่อปานกับลมงะละงมคุ้งป่าเห็นสาขาใหม่ในหลอนเป็นยอมเห็นนั่นนาในแต่หลอนยูนล้อมสองข้างอ่างตาพ้องไปอยู่ข้างหน้าถึงลาดบัวขาวบ่อนานพอเข้าหยังหลังลิ้นดินฟงโคกสำลงแท่งหนาธานีหนองคุณมีสีขิวมีโคกสะอาตลาดเตยล่างเกียงเถียงตัวมาเก่าโคดเป่าโคงเก่าลั่นท่านพลิกมาสูงเนินกุดจิกจอดจองอจำเห็นแป้นดำแจมแหลกก็จะแก่หน่วยญาติขั้นโคกปวดเขาลาดโคลาสะอาดอาถรรพ์อย่างหนึ่งขึ้นฟังเสียงนั้นน้ำมารถลากลื่นฟังเสียงนั้นน้ำมารถลากลื่นตู่เปลี่ยนเวียนหันนี่แต่ว่าสายแสงแงกสายใหญ่ตู่ถูตะก้นมาคือว่างอ่อร้อนทีฟังเสียงรถแงกใหญ่ออกจากสอนนอบอลลอนเลื้อยเลี้ยวลัดดุงตามทางกวงไปถึงหนองขวัญขวงเมืองอุดรสอนใสผู้ฟังเอ๋ยมานา เนี่ย เอาฮะนี่ไปถึงน้องขอนขวงเมืองอุดรซ่อนใสอุล่าไล่รับคำสมินธรรมบาวันแสงแต่ฟังมาบ่แก่งจบละเป็นสายสายแล้วบัดนี้บันละย้ายหัวก่อนนี่บอนพ่อฟังได้ฟังเด้อสัตว์ท่าทานฟังก่อนหมอลำบาเด้อเขามาจังสิเจ้ามาหันเขา ว่าใส่กันว่าน้อนาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ละนอนั่นนาเอาหันนี่เบาซ้ำนี่มาสาก่อนนอนายบันหลัดง่ายคำก่อนต่อเติมไปหนาสิพานั่งหนอมาเดินไปก่อนไม่เอาละยุดพักไว้ว่าก่อนนี่บ่เดินโอสีหน้านวลแก่นสอนแม่นางบ่แคน
โอ ละนอ แล้วอ่อนนอนเอ้ยแก้มไออ่อนนอนขั้นผู้ใดมาก่อนสิได้เบิ่งของดีไผเฝ้าเบิ่งเฝ้าหนีให้ผู้นั้นเป็นหนอนขั้นเป็นไผสงสารแนวเงินมาปอนไผอยากเห็นของอ่อนอย่าไปยืนอยู่ไกล ขั้นแม่นแถมเงินแล้วให้หูแจงตาไว้นั่งสิได้แถมพรในพี่ฟอนอยู่ลางสัมพัง ใด โอละนอ นวลเอ๋ย เอาเด้อแล้วหานี่จังมาฟังเอาเด้อกันฟังเด้อไอจังว่าฟังความเว้าบ่เป็นตาเข้าท่าสะเด้อคนเอ่ยกรุณาน้องบางลำเจียวเหนียวขอสาวนางน้องสร้างได้มาพบพ่อพ่อรูปรอคนสวยถูกเดนอรักกับลมเชยผัดจะกะซิวเป็นบ้าคันเดียวเห็นหน้าสงามตายแท่นอหาเดี๋ยวเห็นหน้าสงามตายแท่นอหาคันแม่นพ่อแต่น้อยเอาจอยบ่วางมักเดนอละคันมักคูบไอมักเดนอละคันมักคูบไอพี่ก็สร้างมื่นเฉยโอ้ยเมื่อยเมื่อยน้ำลำมองตาจอมองเมื่อไหนจะมองมามองเมยมองเมื่อไหนจะมองมามองเมยความรักเอ่ยทำให้ใจมองหวยทำให้หัวใจกวยดังแค่นี้นอนใหม่ยามแรงให้เจ้าวีวีวอนวอนยามแรงให้เจ้าวีวีวอนวอนละนั่งผ้าผู้สอนไก่ข้างดังชะนี้อย่างเดนเออละว่าถูกโลกนี้มีตั้งแต่ความรักอกฉันหักขาดลงเป็นบันจังว่านอนขึ้นฝันไอ้ฝันเป็นบ้าพวงกินห่วงบ่อเลวเป็นเปลวบ่วายทุกยากลำย่ำคำเที่ยวขอสิบ่รู้ต้นบ่ละผู้ฉันลำเกี่ยวรักป่าเปียว่าลองยิ้มหวานหวานรักป่าเปียว่าลองยิ้มหวานหวานยิ้มยิ้มไปลองยิ้ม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 ไปลองยิ้มยิ้มยิ้มพี่หมอลำจังว่ามีเมียแล้วมีเมียแล้วบักเอวยังจิวเชิญพี่ยิ้มขังสิวเชิญพี่ยิ้มขังแหลมาแม่อย่าเฉยมาแม่อย่าเฉย เอาหานี้อยากขนีลายเจ้าหัวนักแล้วก็วิ่มือนี่ขึ้นเวทีมาชิงตำแหน่งพวกสัตว์ท่าไอแข้งแมนไผละสิดีไผก็มีว่าที่ป้าเปียวฉลาดเพื่อนนี่ก็สามารถนะเก่งเล่งก่อนจังว่าไผเดนอละบ่ดีต้องตอนสัตว์ท่าแมนบ่คอยถาฟังเด้อพอข้างนอกข้างในอย่าละสิเฝ้าตกใจน้ำฉันเด้อแม่ย่านทางเพิ่นบ่แน่ให้คนเขา